มาเตือนภัยกันหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบจริง ๆ ครับ ไปกันที่ยะลาครับ ผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งอยู่บ้าน
ครับ
ปรากฏจู่ๆเนี่ยมีหมอดู
อา
มาคุยมาทักแล้วก็เชื่อสนิทใจ เพราะว่าบางคำพูดเนี่ยเขาพูดมาแล้วมันตรงตอนนี้ครอบครัวกำลังเจอเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้หรือเปล่า
อืม
โดยเฉพาะถ้าช่วงนี้สะกิดเรื่องเงินเงินทองทอง
ครับ
บางคนบอกโอ๊ยมันโดนกันหมดแล้วครับ ยายก็เลยเปิดใจครับ พาหมอดูขึ้นบ้าน หมอดูหลอกครับ ให้นำเอาทรัพย์สินมาใส่ถุงดำเอาไว้ แต่สุดท้ายหายวับไปกับตาครับ
你记得在哪里拿出来的？等下回。
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ เป็นจังหวะที่ตัวผู้เสียหายก็คือทางด้านคุณยายเนี่ยเดินนำคนที่อ้างตัวเป็นหมอดู
ครับ
นี่คนก่อเหตุนะก็เดินขึ้นไปบนบ้านครับ
อืม
เพราะดูแล้วว่าหมอดูเนี่ยแนะนำว่าเอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะช่วยสะเดาะเคราะห์ให้บ้านเธอเองนะครับ
อื้อฮือ
ยายก็เลยพาเดินขึ้นไปชั้น2นะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอนะครับเบตงจังหวัดยะลา โดยอันนี้ต้องมาเตือนภัยกันว่าช่วงเนี้ยมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริง ๆ นะ
ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยวงการสถาปนิกเองเนี่ยก็มีนะพี่
ยังไงครับ
คือจะส่งเมลมาบอกว่าคุณอยากประกวดราคาไหม
ครับ
แต่ในเมลเนี่ยจะเป็น .exe คือถ้าเราโหลดไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นฝังมัลแวร์เข้าไป
อ๋อเหรอโอ
แบบนี้ก็มีแต่คุณยายเนี่ยเอาง่ายๆเลยละกัน
้
คนไทยเชื่อเรื่องดวง
ครับ
พอมาทักกันแบบนี้ก็เลยพาไปครับ โดยเขาอ้างว่าให้นำทรัพย์สินเงินทองที่ยายมีอยู่ทั้งหมด
อืม
มารวมกันเอาไว้ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวทำพิธีให้สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าของดังกล่าวศูนย์นะครับ
โถ
หายไปหมดเลย ตอนนี้ผวามากไปแจ้งความที่สภ.เบตงแต่ว่าเขาใช้อุบายอะไร เขาทักคุณยายว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันจะได้เตือนภัยกันด้วยฮะ
เออ เนาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุบางทีอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยต้องรู้เท่าทันพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ